ต้องดูการเขี่ยเบ็ด
สวัสดีครับ พบกับผม Copsolo นี่คือเดอะคอง แม่งเอาขึ้นมาห้าแล้ว
ห้าแต้ม
ห้าหนังแล้ว ไอ้บ่ออะไรเนี่ย
บ่อปลาสวนปาริสา
สวนปาริสานะ
ปาริสา
ตีแล้วครับ
ถูกแล้วไม่งั้นไปที่อื่นนะ
ทำไมแกต้องเคืองเราตลอดเลยวะ
แกหมายหัวไว้แล้ว
หมายหัวไว้แล้ว ตีลงไปแล้วครับ
เฮ้ย ไม่ได้ถ่ายคลิป เฮ้ย ส่งให้ด้วยนะ ขาวอ่ะพี่ ปลาอะไรวะ ขาว
หงายท้องมาดิ เฮ้ย ตก
หรือเปล่าวะ ยา ยา ปลาแปลกเฮ้ย ไอ้ปลาแปลก
โอ้โห
เออ ลงที่ตกเลยที่ตก ตายแล้วปล่อยมันไป
ขึ้นมา
แค่หัวมันโตนะพี่ยา
ตัวเล็ก
เอาไหม
พี่ ตอนเนื่องส่งให้ด้วยนะ
เอาไหม